สวัสดีครับผู้ชมอยู่กับ First First Gaming ครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด
โอเค
โอเคหลังจากที่ว่าตาย <laughs>
ใช่ ไปตีอะไรนะ โกเลมใช่ไหม
ก็เมื่อกี้มือเฟิร์สไปโดนอ่ะ
เออ
มือเฟิร์สไปโดนเลยโดนโกลิมฆ่าซะ
วันหลังวิ่งวิ่งหนีเลยลูก
โอเค
วิ่งหนีไปไกลๆอะ
ก็มันวิ่งช้าทำไงอ่ะ
กดไม่ไหวกดซ้ำๆอ่ะ กดวิ่งได้ไหม
อ๋อเนี่ยที่แหวกกระโดดเนี่ย
ไม่ใช่
กดวิ่งแล้วก็กระโดด อ่ะ วิ่ง
ต้องกดเงี้ยกดเงี้ย
เนี่ย
ไปที่โล่งๆก่อน เนี่ยกดนี้ เงี้ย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 มันไวแล้วเนี่ยกดสองครั้ง เนี่ย double click เงี้ยเลยโอเค
คลิก
ดูนะดูมาดูพ่ออ่ะ เนี่ยดูนู่นอ๋อไหนเฟิร์สอยู่ไหน
เขาอยู่นี่
นี่มาดูพ่อวิ่งนะ จากวิ่งวิ่งช้าเนี่ยวิ่งนี่วิ่งช้า นี่ช้าไหมช้าไหมเดี๋ยวแป๊บ
ช้า
ช้าไหมช้าไหม
เร็ว
ช้าไหมเดี๋ยวดูเร็วนะดูนะดูเร็วนะแป๊บนะ นี่เร็ว
อย่างเงี้ยสมมตินะอย่างเงี้ย อันนี้ช้า
เอาเฟิร์สวิ่งดิ อันนี้ช้าเร็ว
อันนี้ช้าแต่นี้เร็ว อันนี้เร็ว
นี่พ่อวิ่งนี่เห็นป่ะวิ่งไวมาก เฟิร์สลองวิ่งตามพ่อดิเอาทันป่ะล่ะ
ไม่ทันเลยนี่เอว่าทันแล้ว
เออต้องกดย้ำ
พ่อไปไหนสำรวจตรงนี้ก่อนพ่อ วันนี้มาสำรวจนี้ก่อน
ไหน
สำรวจในเนี้ย ในเนี้ย ในเนี้ย มานี่ตามพ้นมาสิเนี่ยไปสำรวจในนี้
โอเค
อยากดูอ
ไปนู่นเหรอ
ยากรู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าอยากรู้
เอาเตียงนอนมาป่ะเนี่ยไม่ได้มา ของเฟิร์ส
เอามา เอาไม่เอามาโอเคช่างมัน
เดี๋ยวค่อยไปนอนนู่นแหละ
อันเนี้ย
ตรงนี้เป็นนั่นไง ทรายสีไงหรอ
อ๋อ
เนี่ยสีต่างๆใช่
ทาสี ขุดไกลไปไว้บ้าน
จะทำบ้านปะล่ะเอาทรายไปทำบ้าน
ใช่เอาไปใช้เลย
สีอะไรดีอะ
ไม่รู้อ่ะเอาสีอะไรก็ได้
ไปตกแต่งทำปราสาท
เอาสีอะไรมาก็ได้โอ้ย
พีระมิด
ใช่ปะข้างในนี้มันมีอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย ข้างใน
เพิ่งนึงเอาขุดเลย
เออ
มีอะไรปะ
ไม่กูดโอ้ยกูทำไม
มีอะไรเปล่า
ไม่มีมีเหรอ
เผื่อมี
จริงเหรอ
ลองดูก่อน ว่าเธอลองสุดตัว เผื่อมีตัวอะไร
ตุ้ม ระเบิด
ว้าวมีหินด้วย
สุดแล้ว
เดี๋ยว ฮะ
สุดแล้วถ้าเจอหินอ่ะ
<laughs> อ๋อ เหรอ
โอเค เอารอบนี้เรามาบ้าน
ดูฟอ
NPC ก่อน
เออใช่
อันนี้ยัง เพื่อสำรวจกล่องหมดยังอะบ้าน NPC
น่าจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวพอช็อตปักให้ก่อน
สำรวจมาแล้วอะ
แสงสว่าง
ถ้าในวิธีเพื่อนน่าจะสำรวจหมดแล้วมั้ง
มีของอะไรปะเยอะไหม
ก็ไม่เยอะมากอะมีของไม่เยอะมาก ของไม่ค่อยเยอะมาก
กว้างกันนะ บ้าน NPC บ้านหมู่บ้านเนี้ย มีแมวด้วยเห็นปะ ถ้าหมู่บ้านใหญ่อ่ะมันจะมีแมวมี อะไรโกเลม บางหมู่บ้านนะโกเลม2ตัวเลยอ่ะ
บางหมู่บ้านจะมีโกเลม2ตัว บางหมู่บ้านจะ
ใหญ่กว่านี้
เกี่ยว
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็2ตัว หมู่บ้าน อย่างนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
แต่นี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
เจอหมู่บ้านแรกเลยใช่ป่ะ
ใช่เป็นหมู่บ้านแรกเลย
หมู่บ้านแรกเอ้ย โชคดีมากวิ่งมาสำรวจเจอเลย โอ้แมวตัวเล็กเลย
อืม
เนี่ยแมวตัวเล็ก ไม่มีนั่นเลยอ่ะปลา สระน้ำหาน้ำไปล่าปลา
พ่อพ่อพ่อ
ไปให้แมว
พ่อ พ่อ
ใช่อะไร ข้าวอ่ะ
ขุดเลย
แมวเราปลูกข้าวเยอะแยะแล้ว
แต่
เอาไว้นั่นแหละ
พวกขุดไว้เผื่อ
แล้วแต่
ขุดไว้ดีกว่า ขุดเผื่อไว้ทำอะไร เผื่อไว้ทำอะไรอีกไง
ที่บ้านก็ปลูกข้าวเต็มเลยบ้านเรา
แต่เราเอานี้เก็บไว้ก่อนเอานี้ไว้เผื่อไง
โอเคแล้วแต่
แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อขอสำรวจตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรเปล่าบ้าน NPC ข้างบนเนี่ย ยังไม่ได้สำรวจเลยนี่ไง ตอนนี้ว่ายังไม่ได้ปิดประตูถ้ายังไม่ปิดประตูก็คือยังมีอยู่ ถ้ายังไม่
เฮ้ยอันนี้
โอ้ยมีขนมปัง ว้าวบ้าน NPC
โอ้ยกลับบ้านดีกว่า
เอานี้ด้วย
ทำยา
เอานี้ไปด้วยพ่อแล้วมีอะไรไหมพ่อ
อะไรหรอ
มีของอย่างอื่นเพียบเลยใช่ไหมตรงนั้นอ่ะมีไหม
แต่ในนี้เฟิร์สเก็บหมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่ว่าเก็บหมดแล้ว
อ๋อเหลือแต่กล่อง เหลือแต่กล่องเอ้า วางผิดตรง
อ้าวมีแมวด้วย
ใช่แมวเยอะเลยใช่ไหมเราเห็นเมื่อกี้
ใช่แมวเยอะเลย
ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย เข้าอยู่นี่
เฮ้ย เอาที่ปรุงยาไปด้วยไหม เอาที่ปรุงยาไปด้วยไหม
ไหน ขุดมาเลย พ่อมาอันหนึ่งแล้วเมื่อกี้พ่อเจอ
แต่เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง
ใช่เอามาเลยได้เขาไม่ใช้หรอก
<laughs> มันมีอีกอ่ะ
เราต้องใช้ปรุงยา
โอ้ยโอ้ยหล่น ร่วง
เฮ้ย นี่ไง เอามาขุดนี่ดิ
อะไรอ่ะ
โทรเลเวลป่ะล่ะ เฟิร์สเลเวลน้อยอ่ะ มาขุดได้แล้วนะ
ถ่าน
ถ่านใช่ พี่พ่อเนี่ย
ถ่านเต็มเลยอ่ะ
ใช่ เห็นยัง
เราไม่เห็นพ่อ แต่เห็นชื่อ
เห็นแล้วใช่ไหม
ไหนอะ ตรงไหนอะพ่อ
เนี่ยตรงนี้เลย เต็มเลย เห็นยังแล้วข้างบนนี่ข้างบนนี่ บนอะไรนะ อยู่ตรงนี้
ไหน
ตรงนี้ มืดแล้วเดี๋ยวไปนอน ขุดให้เสร็จก่อน
ขอ
อ่ะทำไม
พ่อเลเวลเยอะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เลเวลเลยพ่อขุดเลย
พ่อขุดให้ไง
อ๋อ
นี่พ่อยืนไกลๆเห็นปะ
ยืนในไกลแล้วพ่อก็ขุดได้เฟิร์สแล้วเฟิร์สก็ได้เลเวลอ่ะ
ใช่ ใช่ ช่วยขุดให้
หมดแล้ว
เห็นยัง
หมดแล้ว
โอเค
มีแต่ฐานเก็บก่อน
ปัก ไปนอนเตียงอยู่นะ
เตียงอยู่บ้าน NPC
นี่เดี๋ยวพ่อวางอ่ะ
เดี๋ยวเฟิร์สจะเฟิร์สนอนบ้าน NPC กัน
แม่มานอนนี่นอนด้วยกันนี่ เตียงอะไรอ๋อนอนละ
แต่เฟิร์สไม่มีเตียงอ่ะ
นี่เตียง มา
อีกเช้ามา
เฮ้ย พ่อเห็นกับผีป่ะ
ฮะ
แล้วนี่ไงอยู่ข้างใน
เฮ้ยเดี๋ยวว่ากันซ้ำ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 
ไปซ่อน จะจัดการ ABC อ่ะเมื่อกี้อ่ะ
NPC อะไรวิ่งหนี
ใช่ จะทำลาย MC เหรอ บังอาจไปละ ใช่ป่ะ
ใช่ บังอาจที่มาทำร้าย NPC พวกเรานั้นเป็นอะไร
เราปกป้องอยู่นะ หมู่บ้านนี้มีนี่ด้วย
นี่อะไรอ่ะ
นี่ต้นอะไรอ๋อแครอท
ว้าวโอ้ยเพิ่งกลับไปแล้วติดหัวติดหัว
นี่ต้นอะไรแครอทเหมือนกัน
โอ้ยชาวบ้านพ่อ
อะไรหรอ
แล้วนี้วันมาเอาไว้ใส่อะไรนะเนี่ยลืมแหละ มันไว้ใส่อะไร
อ่ะปุ๋ยไง
ปุ๋ย
ใช่
แต่พ่อมีกระดูกปะ
ไม่เอานั่นน่ะเอา เขาเรียกว่าอะไร เอา
เป็นเม็ดเอ้า
อันนี้นี่ใส่เงี้ย
ไหน
แล้วจะได้อะไรไม่รู้ เขาก็ไม่เข้าใจ
มันใส่อะไรอ่ะเอ้า พ่อขนมปังพ่อต้องก็ใส่ได้เหรอ
นี่ <laughs> ได้นี่ได้ปุ๋ยอันเดียวเอง ไม่คุ้ม
เอ้ยปุ๋ยเดียวเองอ่ะ
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่ คุ้ม
ไม่เอาเปลือง
เปลี่ยนขนมปัง
เออใช่ ใส่ไปตั้งเยอะอ่ะได้
โอ้เหลือ 27อันแน่
ปุ๋ย อันเดียว
โอ้เหลือ27อันแน่โอ้ไม่ดีใจเลย
ที่บ้านเรามีหมดแล้วมีผักตรงนี้
เอ๊ะแต่เบอร์ครับอันนี้ได้ผัก
อืม
นี้ดีว่าทำขนมปังไง
ครับงั้นครับเลย
เอาครับเริ่มทำกล่องครับ ทำกล่อง
เอาที่พ่อก็ได้พ่อเยอะแยะ
ไม่เป็นไรเพื่อเอาตรงนี้ก็ได้
ก็ฟาร์มต้นข้าวเยอะเลย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอันนี้ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอาไป ไปด้วย
แล้วก็
รถตก มันแกะไปได้มาเยอะเลย
ใช่
เราจะทำเตียงให้ MC สักหน่อย
ใช่ ใช่เพราะ
นี่เต็ง เต็ง
เต็ง
เออเต็ง
เต็ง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 
เที่ยงแล้วเที่ยงยังเนี่ยเที่ยงแล้วเนี่ย เคาะเที่ยง
พ่อว่าไหนอ่ะ
เที่ยงวันแล้ว
พ่อแล้วกระดิ่งมันอยู่ไหนเอ้ยนี่ไงพ่อ
ไม่ใช่
พ่อดูอ่ะอันนี้ว่าวิ่งเร็วอ่ะเนี่ยพอมันกระโดดมันก็วิ่งเร็วอ่ะ
ครับ
เออ
เห็นยังเห็นยัง เห็นไอ้ที่เคาะยังที่พ่อ
ยังอ่ะ ยังไม่เห็นอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ก็เนี่ยตรงนี้เอ็มไอ้นี่อ่ะโกเลมอ่ะใกล้โกเลมเลย
อ๋อ
ตรง
อ้าวมาเด็ดแล้ว
ตึง
แต่ก็หูไว้
เออ ตีเยอะเลย
โอดิบาไซโดดิบาดิบาไซโอเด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 พอแล้วพอแล้ว
มี
ถ้าบดเผลอไปตีถ้าบดเผลอไปตีตัวนั้นอีกนะ แตกแน่นอน
ใช่ โดนไล่ทุบเลย แกะอยู่ไหนแกะ
ไม่รู้
ตัดขนแกะแบบ
อะไร
ซอมบี้อ่ะ
ฮะ
ได้ยินเสียงซอมบี้พี่
จริงเหรอ
ใช่
มันจะไม่ได้ยินอ่ะมันอยู่ไหน
ไป
ตัวอะไรอ่ะ
แกะ
มีคนกำลังคุยกับแกอยู่นะตอนนี้
แกะอย่าไป
มีคนกำลัง ไล่แกะฮะตอนนี้
ใช่
มีคนกำลังไล่แกะอยู่ฮะอะไรไม่รู้อะ
จับแกะอยู่
ว้าว ปฏิบัติใส่ตัว
โอ้ยมีหมูด้วย
โอ้มีหมูด้วยโอ้มีวัวด้วย โอ้ยคนชาวนานี้มีอะไรบ้างไหมเนี่ย
นะคุยกับชาวนาอยู่เหรอ
ชาวนา
มีคนคุยกับชาวนา
อะไรฮะ เอาต้องมีเอเมอโร่หรอโถแต่ผมมีอยู่ฮะแต่เก็บไว้ในบ้านครับ โอเคครับ
ก้อนเดียวเองยังมาทำอะไร
ไม่ต้องเอารู้ว่าจะเลี้ยงโคยตัวเล็กเข้าไป มี มองนะ ติด ดิน มันตามเด็กๆ
เอาอาหารให้เลย
ใคร
ให้เด็ก แจกอาหารปะ
ขนมปังอ่ะ ขนมปังเด็กเล็กไม่กินน่ะ พ่อ
นะ
ขนมปังและเด็กเล็กมันกินอะไรอ่ะเด็กเล็กกินอะไรอ่ะ
มีอะไรแรกปะเนี่ย
กินอะไรอ่ะพ่อเด็กเล็กอ่ะ ฮะเด็กเล็กกินอะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อ เด็กเล็กกินอะไรอ่ะ
คนนี้เข้าบ้านเหรอ
ฮะ
เฮ้ยคนนี้ผสมยา
อะไรอ่ะใครอ่ะพ่อ คนไหนอ่ะไหนอ่ะ
เนี่ย
ไม่จะมีเลย
พี่ได้ยินเสียง
ไหนอ่ะ
คนนี้
พ่ออยู่ไหนเนี่ย อ๋อ พ่อไหนพ่อไปด้วย ไหนพ่อพ่อไปด้วย ไหนพ่อ
ไม่มีอะไร
ปรุงน้ำไหนอ่ะ
เนี่ย บ้านหลังนู้น นี่ปรุงยาใช่
เนี่ย
เฮ้ยขนมปัง นี่มาดูดิ นี่ตรงนี้ กล่องนี้เลย นี่กล่องนี้กล่องนี้
เฮ้ย
ก็ขอหนังนะ
เอ้ฟื้อขอหนังนะ
เอาขนมปังเอาไปกางเกงอีกดูเก็บมาให้หมดเลยนะ
โห โอ้โหของเยอะเลย
เก็บมาให้หมดเลย
เก็บไปหมดแล้ว
โอเค บ้านนี้
โหบ้านนี้ ก็ดีนะตรงเนี้ย เอ้ย อ้าวมีคนปิดประตู ไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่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 
อะไร
ไม่ไม่พอพอ
อ๋อเปิดเหรอ
มันปิดเอง โอเค
อ๋อ ก็แย่งตัวเล็กเปิดใช่ป่ะ อีกคนเปิดคนปิด
เอ็ดตัว อีกคนดึงเปิด
อืม
คนหนึ่งปิด วุ่นวายมากเลยเปิดปิดเปิดปิดอะ อะไรเนี่ย เอาสุพรรณ
ตัวนี้ เอ๊ะโต๊ะครับพอใช่ไหม เอาอยู่นี่ ครับเตียงให้ MC ปั๊บ เตียง ต้องครับไม้ก่อน เตียงได้3 อัน
ทางนี้
เอาเตียงวาง
ประกอบ อ้าวมาก
ได้แล้ว เฮ้ยจะมืดละ เฟิร์สมาที่เตียงเราเลย อุ๊ยตรงนี้ โอ้ตรงนี้ลึกมากเฟิร์สหลุมอะไรไม่รู้เนี่ย
แบบว่ารูมไหนอ่ะ
ที่พ่อเนี่ย
ก็ดูดิเฟิร์สหาชื่อไม่เจออีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อมา ตัดขนแกะแป๊บ
รูมไหนอะพ่อ รูมลึกไหม
ลึกดิ
ไหน
ถึงที่ยัง
พ่อ พ่อพ่อ
ครับผม
ตัวเล็กมันนอนที่พ่อนั่นแหละ พ่อ เดี๋ยวพ่อนอนกับตัวเล็กกันแน่
ไม่เป็นไร
ไปนอนที่อื่นด้วยกัน
เออ
อะไรวะ
นอนที่อื่นเลยเหรอให้พ่อนอนที่อื่นเลยเหรอ
ก็มันไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้
ไอตัวเล็กนอนไปแล้ว
โห
ว่า
ฮะ
มันมีเตียงนอนอยู่
โอเคเพราะมีอยู่
โอ้โห โอ้โหชาวบ้านกระโดด อะไรเนี่ยโอ้โหชาวบ้านตรงนี้กระโดด
มี นอนยัง
พ่อ
พอนอนละ
ซาคิปโรลิง
เอาเพื่อนนอนดิ
เบอร์นอน
ไหนเตียงเพื่อนเอาเตียงนั้นเด้อเอานอนเลย
ตัวเล็กตัวเล็ก พ่อไปดันที่อื่นกัน ตัวเล็กทีเดียวเยอะตัวเล็ก
ก็ทำเตียงเยอะๆเลย
เล็กทีเดียว รวมกัน ไป พ่อ
หืม
พ่อ พ่อทำไมโกเลมมันตาแดงอ่ะ
ตาแดงเด้อ
เนี่ย ดูดิแต่มันไม่ฆ่าเบิร์นอ่ะ
อ๋อ
เออ
เหมือนกันแหละ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเหรอ
ใช่ บ้านไหนไม่มีเตียงก็ทำเตียง อู้โต๊ะตุ่มว่ะ ก็กระโดดลงมา ตรงนี้มีเตียงแล้วใช่ไหม
พ่อมาดูนี่ พ่อออกมาออกมามาหาเฟิร์สมานี่หลัง
นะ
มานี่ มันมีอะไรดู
อ่ะ ทำอะไร
มานี่
ทำอะไร ตัวเล็กอะ อย่าไปทำมันนะ
<laughs> เมื่อกี้บนพันมีหนึ่งรอบอ่ะเผือพัน
เฮ้ย
หนึ่งรอบ
แล้วโกเลมตีป่ะนะ
ไม่ใช่เฟิร์สเผือพันในตัวเล็กไปหนึ่งรอบแต่โกเลมไม่ตี
แค่นั้นแหละ
พันไปหนึ่งรอบ โกเลมน่าจะเพิ่งมาเห็นมั้ง โกเลมเพิ่งเห็นนี่ โอ้เจ้าดาสอง <laughs> อะไรกันครับเนี่ยมีสองตัว มีสองตัว เอาไงดีเนี่ย
ทำอะไรนะ
พ่อ
ครับ
ไอตัวชาวนาตัวเล็กสองตัว
อ๋อสองตัว
เออ
มันขยายไงขยายพันธุ์ สวัสดีสวัสดีชาวนา สวัสดีชาวนา
ปลิวปลิว ปลิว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 
ใครเปิดประตูเมื่อกี้
ปลิว
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีตัวเล็ก
สวัสดีจ้า
อ้อขโมยแตงโมเขา <coughs> ดีกว่า นี่แน่แตงโม
แตงโมแตงโม
แตงโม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 แล้วก็โตไม่หวาน มัน
ไม่หวานหรอ
ไม่หวาน
ฮะ
ไม่หวาน
ไม่หวาน
ไม่หวาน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 เนี่ยไม่หวาน
<laughs> นึกว่าไม่หวาน
ลูกกระโตลูกโตไม่ไหว ลูกกระโตลูกกระโตไม่ไหว ลูกกระโตลูกกระโตไม่ไหว ลูกกระโตลูกกระโตไม่หวาน เพราะบอกเรา
ไอตัวเล็กอยู่ไหม
ไอตัวเล็กไม่รู้ หายไปแล้ว ไอตัวเล็กยังอยู่ โอ้ยเนี่ยพ่อมาดูดิมันมีสองเลยอ่ะ
สองตัว
เออ
นี่มาหาพ่อดิเห็นชื่อป่ะ
อะไร ไม่เห็น
อุ้ยลาวา
ไหนอะ
ข้างล่างมีลาวา
พ่อ อยู่ไหนอะ
โอ้โหหลุมลึกมากดูดิ
พ่ออยู่ที่ไหน
โหน่ากลัว
พ่ออยู่ที่อะไรอะ
โอ้ย
พ่ออยู่ที่อะไร พ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่องงกับพ่อเนี่ย
เดี๋ยวพ่อชื่อให้
ไหนไม่จะมีชื่อสักตัวเลยไม่เห็นจะมีแล้วพ่ออยู่ไหนอะ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อไปหา
อยู่ไหนจ๊ะ
นี่อยู่นี่
มาแล้ว
มาด้วยกัน
หน่วย
ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันเราเจอโกเลมครับ เราภารกิจรอบนี้เราทำสำเร็จใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บ้าน
ใช่ สำเร็จภารกิจไปหนึ่งอย่าง พ่อตรงไหนอะพ่อตรงไหน
เอา มานี่จบคลิปก่อน
ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย